อัน เบิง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 สิพาเบิงนี่จ้ะ นั่น หนึ่ง เดี๋ยวเบิงหมองนี่เด้อ นี่จ้ะ สอง หมองได้ขี้ดินแตกพี่เห็นมา ข้างบนเบิ้งมื่อเจ้าเบิ้งข้างบน พุ่นน่ะ นี่ นี่หนึ่งสองสาม เดี๋ยว สี่ ห้า ห้าแล้วเด้อ กลุ่มนี่ หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดดอกจ้ะพี่น้อง เอาดอกนี้ไปนำกัน นี่พี่น้อง สิบสองดอกนี้ นี่จ้ะ ว้ายเบิ่งเนี่ย หาบ่ทันเครื่องปลาอยู่ ถังที่สามมาอีกแล้วจ้ะ เก็บไปเลย เก็บไปเลยเก็บไปเลยเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังก็มาออกคักออกเนี่ย นี่จ้ะ อุ้ยอันนี้ค่ะ ต้นไม้ พุ่นนะคะ เห็นบ่ อันนี้เน่าแล้ว บ่เน่าแต่ว่าก็ เฒ่าเฮาบ่เอา เอาอันนี้นั่น นี่ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ ตัดไปเลย โอ้พุ่นน่ะ อ่อนๆนี่ ตัดไปแบบนี้โลด นี่ค่ะ กล้องมั่วมันบ่พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยกล้องคือเป็นมัวๆนะบาด มันขี้ดินเขาเนาะ งาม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  จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง กำลังขึ้น นี่จ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่มื้อนี้แดดแห้งจ้ะ ว่าฝนสิตกก็บ่เห็นตก พี่ดอกหนึ่ง ว้ายอันนี้สองดอก ได้การบ่ต้องสำรวจกัน นี่จ้ะ โอ้ยอันนี้แล้วแล้ว เอาได้อยู่ได้นี่แต่ว่าเดี๋ยวลองเบิ่งกัน นี่ แล้วแล้วจ้ะเออ นี่ อืมเอา อันนี้ก็แล้วแล้วบ่เอาเนาะค่ะ น้อง สาวกาฬสินธุ์ ย่างกายตั้งคู่ไว้แล้วย่างกายจ้ะ นี่จ้ะ ว้ายเจ้าของเพิ่นตัวบักใหญ่ติดมือข่อยโอ้ย เออ เออ นี่ นี่ หนึ่งดอก นั่น พี่น้อง กำลังขึ้น นี่จ้ะ นี่ นั่น กำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งนี่ กำลังขึ้น อู้ยเลี้ยวไปแก่หื้ออ่อนบุดอกนั่น ได้อยู่นี่ โอ้ยแก่แล้ว ขาเอาได้อยู่เด้นี่ขา นั่นขาได้ดีอยู่ เดี๋ยวขาไป นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดสาวกาฬสินธุ์ได้มาแต่ว่าเฮาบ่ทันได้พอนะคะเฮาสิอันบ่ทันได้แล้ว เฮาใส่พ่อใหญ่เอาเห็ดเมื่อก่อนค่ะหิวบ่ไหว ให้พ่อใหญ่เอาเมื่อก่อนสองถัง แล้วสาวกาฬสินธุ์สิย่างต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้พ่อใหญ่เอาใส่ถุงเมื่อ เอาถุงมานำอยู่จ้ะ นี่ เฮาสิเทใส่ถุง เห็ดอันนี้มันดอกแข็งดีจ้ะพี่น้อง ว้าว นี่จ้ะ เห็นบ่เต็มถุงหมอกกรอก หมอกกอกหมอกกอกนะจ๊ะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เอาเมื่อก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปต่อค่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิพายาง นี่ โอเคจ้ะ พี่น้อง ต่อเลยพ่อใหญ่เมื่อแล้ว พ่อใหญ่มาเอาเห็ดไปแล้วจ้ะ พี่ซุ่มหนึ่ง โอ้ยซุ่มหนึ่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยเดี๋ยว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 เอาสองอันนี้กัน นี่ โอ้ยอันนี้ อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอาค่ะ นี่ เดี๋ยวจังตัดขา สองอัน นี่จ้ะ โอ้ย ได้อยู่โอ้ย เดี๋ยวจังตัดขาที่เดียวเนาะค่ะ นี่ นะ พี่มุเจ้าเห็นบ่พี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 ่นั่นอีหยังล่ะนั่นนั่นนั่น นี่พี่น้อง หนึ่งดอก โอ้ย สองดอก โอ้ยหักจ่อยข่อยก็ได้โอ้ย สามดอก โอ้ยอันนี้บ่เอาดอกพี่น้อง อันนี้ก็ดอกเอาบ่ได้ได้แต่ขา จ้ะ นี่ เห็ดตายแรงบ่นี่ หนึ่งงามๆพี่น้อง นี่จ้ะ ก็บ่งามปานใดก็เหลืองล่ะ นี่จ้ะ ว้ายนี่ยังสิได้อยู่นี่ คืออยู่ นี่ ว้ายปกปกเลยอันนี้ นี่ปกปกเลยค่ะ เอาเดี๋ยว กล้องก็ได้โอ้ย นี่ นั่นได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจังเป็นนางตัดขา โอ้ยเห็ดจาก จากดอกเหลืองหมดละจ้ะพี่น้อง เออทั้งสี่ไข่แน่นี่เนาะ นี่หนึ่ง นี่ โอ้ยนั่น หนึ่งพี่น้อง นี่จ้า นั่น จะดอกหนึ่ง โอ้ยงาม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 ตามท้องเรื่องนั่นเห็นบ่ หนึ่งพี่น้อง โอ้ยกล่องไล่เดี๋ยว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  กล่องไล่เฮ้ยจังไดเฮ้ยแสง นี่ นั่น มันกล่องเฮ้ยมันแสงนั่นพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่ มันกำลังออก ว้ายมืออื่นเอามาอีกรับรองได้ได้แต่ดอกตุ้มๆมืออื่นนี่ นี่ สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างวนอยู่แต่หม่องเก่านี่ล่ะจ้ะ บ่ไปใส่ดอก <laughs> มันออกน้ำก้นค่ะ นี่ เห็นบ่ได้แต่ตุ้มๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องคนน่ะ นี่ สองอัน ว้ายสุดยอดเลย นี่ เดี๋ยวเขาจะนั่งตัดขาที่เดียวเพราะว่า หาหมองมาเหมาะกัน ว้ายเหยียบ ประเทศไทยเอ้ยนี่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  กำลังออก นี่ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยว เอาอีกสองดอกก่อนพี่สองดอกสามดอกพี่น้อง อุ้ยตาย บ่ได้ไปใส่ดอกข่อยมื้อนี่ อยู่แต่หม่องเก่านี่แหละพุ่นน่ะอู้ยอยู่หันสามดอก อยู่นี่ดอกหนึง นี่จ้ะ โอ้ยพุ่นเหลียวไปเห็นอีกแล้ว <laughs> สุดยอดอีหลีเห็ดโอ้ยเน่า นี่จ้ะ โอ้ยสำนีอยากดอกเหลืองแล้วเนาะค่ะ นี่ เฮาบ่เอาดอกเพราะว่ามันเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง นั่นมันหนอนกินแล้วค่ะเอ๊ะ เอาไว้หั่น เฮาหาแต่ดอกตุ้มๆเลยบาดนี้เพราะว่าได้โอกาสแล้ว นี่ค่ะ นั่น ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆจ้ะโอ้ย หัวตะออก นี่จ้ะ นั่น นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกจ้ะ นี่อันหนึ่ง นั่น นี่อันหนึ่ง เฮ้ย เจ้าก็เลยสิเหลียวไปเห็นอีกแล้วพี่น้อง แม่นมาเบิ่งก่อน แม่นอีหลี อืม ต้องค่อยๆย่างเนาะค่ะ นี่ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จ้าพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยตัดขาก่อนจังไปต่อจ้ะ เมื่อยแล้ว <laughs> แล่นนำเห็ด โอ้ย แล่นนำเห็ดแล่นนำเห็ดนะจ้ะ อืม ตัดง่ายๆเลยเห็ดอันนี้บ่ตัดยากค่ะ นี่ นั่งไปโลดสาวกาฬสินธุ์นั่งเกียกกระโลด โอ้ย ตัดออกหลายโพดบ่ มาพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งเนี่ย เห็ดงามๆจ้ะ อืม นี่ นี่จ้า เห็ดมันเป็นเห็ดตีนตีนเตี้ยเนาะค่ะ นี่ ตัดง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ตัดอันนั้นคือเห็ด เผิงหวานอันสีขาวเนาะค่ะ อันนี้เอาตะขามาพุ่นน่ะขาดีๆอยู่ บ่มีแมงเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันนั่นฝนบ่ทันตกแมงบ่ทันมาค่ะ บ่ได้เอาแนวปัดอัน ปัดขี้ดินมาเนาะค่ะ มีดตัดที่ปัดขี้ดินมาพี่น้องว่ามันอันน้อย สาวกาฬสินธุ์ก็เลยบ่เอามา พี่น้องหลายคนทวงว่ามีดคือน้อยแท้ก็บ่เป็นตะคมแท้คมอยู่จ้ะแต่ว่าหั่นมันน้อยซื่อมีด นี่ค่ะ อันนี้ป่าสนามบินนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ตัดจังสีไปเลย โอ้ยอันนี้เอาบ่นี่อันนี้บ่เอาดอกเนาะมันแล้วล่ะอืม อันใดแล้วสาวกาฬสินธุ์สิบ่เอาเด้อพี่น้องอือ นี่จังสิแล้ว อือขอโทษขออภัยหลายๆ ที่แรกก็บ่ทันแล้วดอกเห็ดอันนี้หันตัดขี้ดินออกจากแล้วโลด เพราะว่ามันนั่นเฒ่าไว้เห็ดอันนี้ ใครแน่แต่บ่ตัดขี้ดินค่ะ อือ นี่ นี่ ให้พ่อใหญ่เมื่อแล้ววังหันสองถังเกือบสามถังเนาะค่ะ พ่อใหญ่กับฟ้าวมารับ <laughs> นี่พี่น้อง นี่จ้ะ โอเคไปหาอีกบัดนี้จังน้อยจังเมื่อ